ไหน
Muistan kun pieninä poikina ulkona leikittiin. Muistan kun ilman huolia hauskaa me pidettiin. Nyt solmiot kauloissansa kaverit kulkee vaan. Ne kai kasvoi aikuisiksi, ei ne enää mua moikkaakaan. Muistan kun nuorina poikina kimpassa kuljettiin. Muistan kun aamuun asti kaljaa kiskottiin. Nyt ravintolassa hieman olutta maistellaan. Sitten suoraan kotiin hauskaa oli taas eikös vaan, mutta ei kai ikinä.
วันนี้เนี่ยสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในการฟินแลนด์ล่าท้าผีนะครับ ซึ่งวันนี้
ที่ไหนมันเนี่ยเร็วมันแต่
ซึ่งครับทุกคนนะครับเราเดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปกันนะครับแล้วเราจะมาล่าท้าผีนะครับ ก็คือเป็นผีฟินแลนด์นั่นเองซึ่งเป็นผีเช่นกันฟินแลนด์ครับเราเป็นชาวบ้านฟินแลนด์ เกิดมาแล้วนะครับเราก็ต้องมันจะไม่มีฟินแลนด์อะไรหรอกเช่นแบบ แต่แบบในตำนานมีแบบ อะไรนะ ผีอ้วนอ่ะ คนอ้วนไม่เราจะมาล่าผีผีฟินแลนด์นะครับไม่เป็นผีทหารครับในสงครามโลกที่สองนะครับ ซึ่ง เขาเป็นก็คือ เมื่อเขาชื่อว่าเป็น sniper ครับโด่งดังมาก ชื่อว่าขอคิดก่อนนะ ชื่อว่าอะไรนะ ขอคิดก่อนนะ มีชื่อว่า มีชื่อว่า
Simo Häyhä.
นั่นนะครับ ตอนนี้เหลือนะครับทุกคนซึ่งก็มีอะไรมากแล้วครับ นะเราจะเสกเขาก็นะครับอย่างเช่นเขาเนี่ยก็ต้องมี sniper ใช่ไหมเราต้องเป็นแต่งตัวทหาร ไหนนะ เอาอย่าง นี่ไงแล้วก็ต้องถือ แล้วก็ต้องนอนตาย เราต้องเอ่อวางเทียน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  มีเทียนไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ย เกี้ยใครมันต่อย
โทรศัพท์ไผน่ะ
เฮ้ย Poista kun mielenkiintoinen on taljeta. Oilen kamala
เนื้อเย็นน่ะ
unikin tete
ร้อน
อ่าลูกธนู ตุงธนูธนู คอสโบยไหนเนาะ เนี่ยหน้าไม้เอาหน้าไม้ดีกว่า อย่า ไม่ โอเค ก็มาจากนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาก่อนนะ อะไรอ่ะ เฮ้ยจะต้องไปถามมันแล้วละ ไม่เป็นไรยิงก่อน
ยากก่อ หิวข้าวอ่ะ เขา
ครับ
ถามอ่ะ
มิตา มิกาเซโตะวายวะ ฮ่าฮ่าเซลซี ยะ ฮ่าชื่อตาหน่อยโว้ยเอ ตายละท่านผู้ชม มันเลือกจริงละ อุ้ย